บนเครื่องบินห้ามสูบบุหรี่แต่ทำไมมีที่เขี่ยบุหรี่สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่หญิงค่ะมาคุยพอดแคสต์นะคะสำหรับ อี พี นี้มันเริ่มต้นจากการที่หญิงอ่ะได้ไปอยู่ไปดูละครนะคะเรื่องชายแพศยาเนี่ยที่มันออกอากาศอ่า อี พี แรกอ่ะวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะแล้วเรื่องเนี้ยมันอ่ะเปิดเรื่องด้วยครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะที่ทำอ่าผลิตถุงยางอนามัยขายแล้วแบบมันก็แบบเฮ้ยมันโดนหญิงมากเพราะว่าหญิงอะเรียนเภสัชใช่ไหมตั้งแต่ปีหนึ่งเลยอะมันจะมีวิชาอันนึงที่น่าจะเรียกว่า Public Health นะคะเป็นการเรียนเรื่องสุขภาพโดยทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยของบริบทในเชิงสังคมเนอะแล้วมันก็มีเกี่ยวกับถุงยางอนามัยด้วยแล้วในคลาสอะครูอะก็เอาถุงยางอนามัยเนี่ยมาแกะแล้วให้พวกเราอะจับแล้วก็ส่งต่อกันไปเรื่อยๆอะเรียกได้ว่าอาจจะเป็นถุงยางอนามัยร่วมสาบานของชั้นปีเลยก็ได้ฉะนั้นโดยส่วนตัวของหญิงอะจะมีมุมมองต่อถุงยางอนามัยอะที่มันแบบ เออมันไม่ค่อยเป็นไปตามตัวละครบางตัวในเรื่องเนี้ยที่แบบมองว่าผู้หญิงกับเรื่องถุงยางอนามัยเป็นเรื่องที่แบบน่าอายใช่ไหมส่วนตัวหญิงเองก็เลยแบบเฮ้ยดูเรื่องนี้แล้วแบบมันแบบมาเชื่อมโยงกับประสบการณ์ชีวิตของตัวเองอะแล้วก็ดูไปดูมาใช่ไหมมันจะมีประเด็นนึงที่ว่า อาจจะเกี่ยวหญิงอะได้เชื่อมโยงมันจนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสูบบุหรี่บนเครื่องบินเลยนั่นก็คือการที่อ่าครอบครัวเนี้ยในเจเนอเรชันของคุณพ่อเขานะเขาได้เอาตู้อ่าถุงยางอนามัยเนี้ยไปติดตั้งที่โรงเรียนแล้วก็ผู้ปกครองอ่ะก็มาแบบเฮ้ยทำไมทำแบบนั้นทำไมสนับสนุนให้เด็กมีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยหญิงก็เลยเฮ้ยมันคล้ายกับเรื่องที่เขี่ยบุหรี่ในเครื่องบินเลยคือว่าจริงนะคะที่บนเครื่องบินเนี่ยห้ามสูบบุหรี่นะคะแล้วก็จริงๆอ่ะที่สนามบินเลยนะที่ภาคพื้นอ่ะก็ห้ามสูบบุหรี่ในหลายๆที่เนอะถ้าหากว่าใครจะสูบบนภาคพื้นนะต้องสูบที่ที่เขาอ่ะจะเตรียมไว้เท่านั้นบนเครื่องบินนี้ห้ามเด็ดขาดเลยแต่ถามว่าทำไมเขามีที่เขี่ยบุหรี่ไว้ให้ มันเป็นเพราะว่าเจ้าสามเหลี่ยมกระยึกกระยือที่หญิงเขียนว่า condition conflict complication climax แล้วก็ conclusion นี่เองคือการสูบบุหรี่เนี่ยมันคือทำให้เกิด conflict เกิดขึ้นอ่ะคือทำผิดข้อตกลงทำผิดข้อห้ามไงซึ่งคำว่าข้อตกลงข้อห้ามนั้นน่ะมันได้แบบประมวลสรุปรวบยอดไว้แล้วนะว่าคุณห้ามทำนะถ้าหากว่าทำอ่ะมันจะเกิดปัญหาขึ้นตามมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามว่า complication อะคืออะไร complication อะก็คือทำให้ conflict ที่มันเกิดขึ้นแล้วอะมันยิ่งแบบลำบากเข้าไปใหญ่แบบยุ่งเหยิงเข้าไปใหญ่อะถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการติดเชื้อใช่ไหมก็คืออ่าเป็นการติดเชื้อแบบหลายๆตัวร่วมกันอะทำให้อาการมันยิ่งแย่กันเข้าไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะมีโรคเดิมอยู่ก่อนแล้วแล้วก็ติดเชื้ออะไรเพิ่มเข้ามาทำให้มันแย่มากขึ้นไปอีกอย่างเงี้ย การมีที่เขี่ยบุหรี่อะคือการทำให้ conflict ที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่พัฒนาต่อเนื่องไปเป็น complication ที่มันยุ่งเหยิงมากขึ้นหรือว่ามันอาจจะดันไปถึง climax ที่แบบเอออันตรายมากๆขึ้นอะไรประมาณนี้เขาก็เลยมีที่เขี่ยบุหรี่ไว้ก่อนอ่ะสรุปก็คือเป็นการไม่ให้ conflict ที่เกิดขึ้นน่ะมันมันแย่เข้าไปอีกอ่ะไม่พัฒนาไปเป็น complication นั่นเองหญิงก็เลยรู้สึกแบบเออใช่ถุงยางอนามัยในโรงเรียนอ่ะก็เหมือนกันในการที่มีถุงยางอนามัยในโรงเรียนอ่ะไม่ใช่เป็นการมุมมองของการสนับสนุนให้แบบเออเด็กมีเพศสัมพันธ์แต่อย่างใดแต่เป็นการทำให้ถ้าจะเกิด conflict เกิดขึ้นจริงๆอ่ะเจ้า conflict นั้นอ่ะมันจะไม่พัฒนาต่อไปเป็น complication ซึ่งถ้าหากว่าใครดูละครเรื่องนี้ใช่ไหมก็จะเห็นว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคุณพ่อของครอบครัวเนี้ยเขาก็ติดเชื้อ เอช ไอ วี เพราะว่าเขาไปมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ใช้ถุงยางอนามัยคือเป็น ซี อี โอ เจ้าของบริษัททำถุงยางอนามัยขายแต่ตัวเองก็ไม่ใช้แล้วก็ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตไปอะไรแบบเนี้ยหญิงก็เลยแบบเออใช่มีอีกคำหนึ่งที่หญิงแบบได้เชื่อมโยงแล้วก็อยากจะแชร์ให้กับทุกคนคือว่าในการเรียนของนักบินเนี่ยเราจะไม่ได้เรียนแค่เรื่องของการขับเครื่องบินอย่างเดียวแต่มันก็จะมีหลายๆเรื่องด้วยหนึ่งในนั้นที่หญิงอยากจะแชร์ก็คือในเรื่องของ ทัศนคติที่เป็นอันตรายนะคะสำหรับนักบินอ่ะมันจะมีพื้นฐานแบบพื้นที่สุดเลยอ่ะอยู่ห้าอย่างแต่ว่าวันนี้หญิงจะยกมาในเรื่องของอ่าเจ้า ทัศนคติที่ว่าเรื่องร้ายๆอ่ะมันไม่เกิดขึ้นกับเรา It won't happen to me คือฉันอะรู้นะว่าถ้าถ้าฉันขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วไม่สวมหมวกกันน็อกอันนั้นมันคือการทำให้ตัวเองอะสุ่มเสี่ยงต่ออันตรายแต่คนที่ทำอะเขาทำไปโดยที่ไม่คิดว่าเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นกับตัวเองคนที่มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัยเขาก็คิดว่าเฮ้ยฉันไม่ติดโรคหรอกเรื่องร้ายๆมันไม่เกิดขึ้นกับฉันหรอกในการบินก็เหมือนกันในคือทุกคนรู้ใช่ไหมว่าการโดยสารแบบเครื่องบินอย่างเงี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าสถิติของอุบัติเหตุอะที่น้อยกว่า คือน้อยกว่าทางรถอะมากๆเลยอุบัติเหตุทางรถอะมีกันอยู่ทุกวันใช่ไหมเสียชีวิตกันทุกวันแต่ว่าเครื่องบินอะในในประเทศไทยอะย้อนหลังไปหนึ่งปีก็ในทางเครื่องบินโดยสารนะก็ไม่ได้มีอุบัติเหตุจนแบบเออเสียชีวิตใช่ไหมแล้วมันก็ถ้าหากว่านักบินน่ะได้มีความคิดนี้ว่าเออเรื่องร้ายๆมันไม่เกิดขึ้นกับเราหรอกแล้วแบบปล่อยปละละเลยอะไม่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีอะอันนู้นก็ปล่อยผ่านอันนี้ก็ไม่ผ่านไม่คิดว่าเรื่องแย่ๆจะเกิดขึ้นกับตัวเองอันนี้แหละคือทัศนคติที่เป็นอันตรายแล้วก็ทำให้ไม่ใช่แค่ตัวเองอะแต่ว่าผู้โดยสารอะ พาไปสู่อันตรายไปด้วยกันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือคนละเรื่องเดียวกันที่หญิงนำมาคุยในวันนี้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีค่ะ